ใครที่กำลังมองหา Mitsubishi Triton นะครับ ต้องเป็นคันนี้เลย ผมบอกให้ว่าเป็นรถลูกค้า turn มานะครับ คันนี้ 2.5 VG Turbo นะฮะ ปี 2011 นะครับ ได้ 4 ประตูนะฮะ ล้อแม็ก TE 37 นะครับ จัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยเครื่องเดิมภายในเดิมทั้งหมดนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมด 4 ที่นั่งเลยนะใครที่สนใจนะครับ รถกระบะคันนี้ราคาไม่ถึง 300,000นะครับ 289,000 บาทเท่านั้น ดูคลิปนี้จบติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับไจ๋ธอร์ ออโต้นะครับ วันนี้ ผมมีรถบ้านนะครับนะลูกค้า turn มานะครับ Mitsubishi Triton 2.5 VG Turbo นะครับ ปี 2011 นะครับ จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อย ล้อแม็ก TE 37 หยดแดงนะครับนะคันนี้ราคาไม่ถึง 300,000นะครับ 289,000 บาท ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ ซื้อสดไม่มี VAT นะฮะจัดฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับนะ KDD ฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับใครที่หาอยู่คันนี้ไมล์200,000 โลนะครับไมล์200,000 โลไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานเลยนะครับนะรายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างไปดูกันนะ ไฟหน้า multi-reflector นะครับนะหลอดไส้ไฮโดรเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ เดี๋ยวป้ายทะเบียนนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นกทมนะครับนะตัวกระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมนะตัวรังพงรังผึ้งนะครับยังอยู่ครบนะครับคันนี้สีขาว สีขาวออกสีขาวมุกนะนะตัวซุ้มล้อนะตัวล้อแม็ก TE 37นะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวได้แก้มรถนะครับมาบันไดชุดข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ที่เปิดเป็นโครเมียมนะที่เปิดเป็นโครเมียมเปิดเข้ามาภายในเป็น two-tone นะสีดำตัดกับสีเทานะครับ สีดำสีเทานะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังทั้งหมด4ที่นั่งเลยนะเบาะตึงๆนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยแล้วพวงมาลัยหนังนะสามก้านแท้เดิมโรงงานนะครับ ได้เป็นจอ touch screen นะครับแอร์อนาล็อกมือหมุนนะ แล้วก็มีเครื่องเล่น CD FM วิทยุนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะเกียร์ manual 5 speed นะครับคอนโซลตรงกลางก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ตัวเสา B นะครับ ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยเสา B ใหม่กริบเลยนะ มีชุดสีด้านซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายรถนะครับ รอย mark รอยแต้มสียังอยู่ครบนะครับ เดิมโรงงานจริงๆนะคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับนะดูตัวน็อตนะครับ เสา B นะครับ ไม่มีถอดนะครับ เดิมโรงงานนะครับเบาะหนังด้านหลังตึงๆนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะใครที่กำลังหานะราคาไม่ถึง 300,000 ครับพี่ได้รถกระบะดีเซลนะครับนะ 2.5 VG Turbo ไว้ใช้งานนะครับนะดูด้านหลังนะดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะครับยางปี 2019 นะครับดอกยางไม่ใช่หยอกดอกยางยังล้นๆอยู่เลยนะครับล้อแม็ก TE 37นะครับไททันพลัสนะครับนะตัวนี้สวยนะแม็กไลเนอร์ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะตัวแม็กไลเนอร์นะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ไฮโดรเจน นะครับไฟทับทิมนะไฟทับทิมด้านหลังนะครับตัวโลโก้ไฟเบรกดวงที่3นะครับตัวหนังสือนะครับ VG นะ 2.5 VG Turbo นะครับ IDI นะ Common Rail นะครับปี 2011 นะครับรถสวยเดิมโรงงานครับสำหรับใครที่หาอยู่นะ Mitsubishi Triton นะครับสามารถติดต่อ นะสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นะเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับมาลองขับได้นะครับนะว่า รถคันนี้ขับดีไหมนะครับนะขับเป็นยังไงบ้างนะครับลองมาดูได้ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยว ไม่มีไฟเลี้ยวนะกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะปิดเปิดพับไฟฟ้า นะครับนี่คันนี้ไมล์ 206,938 กิโล นะครับ นะและตัว เครื่องเล่นวิทยุนะครับนะตัวนี้ตัวจอ นะ ตัวจอต้องจูนหน่อย อ๋อกดค้างที่หน้าจอ2วินะครับเพื่อเข้าสู่ระบบ นะครับผู้ขับไม่งานภาพใดๆนอกจากภาพขณะขับรถ นะครับนะนี่สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับนะเชื่อมต่อได้หมดเลยต้องกดที่หน้าจอค้างทั้ง2วินะครับหน้าจอถึงจะใช้งานได้นะเป็นสัมผัสด้วย นะสำหรับใครที่หาอยู่นะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะรถปี 2011 นะครับแอร์เย็นเลยแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นะอยู่กับผมต้องดูห้องเครื่อง นะครับ นะ เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องด้วย ไหนวะ นี่นะตัวฝากระโปรงนะครับนะตัวน็อตนี่มีรอยไขนะไม่รู้ว่าเก็บสีฝากระโปรงหรือทำอะไรจุดไหนนะครับนะตัวน็อตตรงนี้ นะครับไม่มีถอดเลย นะครับน็อตชุดสีด้านหน้านะตัวโครงสร้าง นะน็อตที่ล็อกฝากระโปรงนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะ นะครับนะน็อตตัวโครงนี้นะฮะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับนะสวยๆเดิมๆครับนะ common rail นะ DID นะครับนะ Mitsubishi Triton นะครับนะสวยๆเดิมๆครับนี่ฝากระโปรงนะสภาพแบบนี้เลย นะมาดูรถตัวจริงได้มาลองขับได้นะครับนะไม่ว่ากันนะครับพาใครมาดูรถด้วยก็ได้นะครับนะพาใครมาดูรถด้วยก็ได้ นะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ Mitsubishi Triton นะฮะ 2.5 VG Turbo นะครับปี 2011 นะครับไมล์ 200,000 โลนะครับค่าตัว 289,000 บาทนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับ 0917138864 นะครับหรือแอดไลน์หาผมนะครับ 0917138864 แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับนะสำหรับ วันนี้นะครับผมไจ๋ธอร์ออโต้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับนะคันนี้ 289,000 บาทซื้อสดไม่มีแวตสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ